สวีดัสสวัสดีครับผม NiKY tv แล้วก็เพจนิกี้กินไปทั่ว มื้อนี้ผมสิพามากิน กั้งเขียวแช่น้ำปลาครับ น้ำจิ้ม รสเด็ด เอ๋ <laughs> นี่ครับผมเฮ็ดเอง อ่าทนหลายๆได้บ่ได้บอกอ่าวิธีเฮ็ดเข้มข้นครับเบิ่งหมดนะพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ผักกินกับก็สิมี ในบัว อ่าผักกระถิน มะระขี้นก มะระขี้นกแล้วก็ ผักกาดครับทั้งไตผักกาดทั้งไตผักกาดซอยทั้งไต นี่ให้เบิ่งกั้งครับ ที่ผมเลาะออกมาแล้วเลาะเปลือกมันออกมาแล้วนี่มันสิโตประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวผมสิ สาธิตวิธี วิธีว่าเฮาสิเอาเนื้อมันออกมากินได้จั่งใด ก่อนอื่นกะ เหมือนเดิมครับ ฝากช่อง YouTube NiKY tV และก็เพจนิกี้กินไปทั่วเป็นกำลังใจให้ผมโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆที่ผมสิมานำเสนอเพื่อนๆอ่ะ บ่รอช้าครับเฮาไปลุยกันเลย ข้างค่าเพื่อนๆมา มื้อหนึ่งความหมู่บ้านผมเขาเว้น เดี๋ยวกินโซ่กันเลย โอ้มะระขี้นกหนึ่งคมสุดเลย ใส่มือเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มนึงแล้วครับเหลืองานมากครับ มาปันเนี่ย สีเฮ็ดให้เบิ้งนะครับเด้อว่าไปที่มัน กันไกล ตัดหัวกันนะครับเข้าไปกินหัว ตัดจำๆเลย ตัดหัว หางนี่ครับเบิ้งเพื่อนเบิ้งนี่เบิ้งนี่เด้อ ขีด แล้วกับตัดเพื่อนเบิ้งตัดเข้าไปสิ นี่ครับนี่ ตัดเข้าไป ตัดแล้วก็ห่อกับเลาะเลาะนี่ครับเลาะริมขางมัน นี่เลาะริมขางไปสิ ทางนี้ก็คือกันนะครับ เบิ้งเงิน เบิ้งเงินตรงกลางเนี่ยเท่ากับ ตัดเฉียงไป นี่เพื่อนๆมาเห็นปะ เห็นปะครับนี่ตัดเฉียง อืม เนี่ยตัดเฉียง ตัดริมไปน้ำขางมัน กรรไกรนี่ต้องเขาจังน้อยนะครับเด้อ แล้วก็นี่เบื้องหน้าผมสีแก้วให้เบื้องหน้า แก้วจากหาง เห็นปะเห็นปะเพื่อนๆเห็นปะ นี่นี่แหละครับวิธีกินกั้ง ท้องมันก็คือกันรอจากหางไปเด้อเพื่อนๆเห็นปะ วันนี้มันซูมให้ผมบนในกล่อง ค่อย นี่ แล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้เห็นปะเพื่อนเห็นปะ นี่นะครับวิธีกินกั้ง นี่น้ำจิ้ม สูตรเด็ดครับผมเฮ็ดเองครับ หวานดีครับในบัว โลนึงครับ กั้งซื้อมาโลนึง แม่ค้าในเพจ ข้าวกุมภาวะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆท่านบ่เดี๋ยวตัดเบิ้งให้ให้ให้เบิ้งอีกรอบเด้อ ตัดหัวครับ รับแรกตัดหัว ทิ้งไป เพื่อนเบิ้งนี่เด้อ นี่เห็นหางมันบ่เนี่ยเนี่ยเอาตัดตัดเฉียงว่างเนี่ย แต่เบิ้งกระจายผมนะ เห็นป่ะเพื่อนเห็นป่ะ อืม อืม ตัดเฉียงแล้วเข้ากันนี่ตัดมาน้ำขางโตมันนะครับ เพื่อนเห็นป่ะอืม อืม ตรงนี้กันครับนี่เห็นป่ะตัดเนี่ยเห็นป่ะผมตัดเฉียง นี่ก็นี่ โอ้น้ำแตกเลย โอ้พี่เผ็ดดีขนาดครับน้ำ น้ำจิ้มผม จิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ด ตัดแล้วล่ะเบิ่งได้แกะนี่ครับมันสิเป็นประมาณนี้ครับนี่หันห่อตาถูกต้องนี่มันสิแหลมๆเลย แกะมา เพื่อนเบิ่ง เดี๋ยวซื้อเฟซแม่ค้าเดี๋ยวผมสิใส่ไว้ให้นะครับถ้าสนใจก็สั่งจองน้ำเพิ่นได้ โลละร้อยสามสิบเพิ่นขายหลายอย่างอยู่ครับ โอ้เผ็ด <laughs> ผมลืมไปมันต้องแกะจากข้างหลัง โอ้ยตัวที่ตัวที่นี่ ประมาณนี้ เติมจิ้มไว้นี่ได้พี่น้อง จำตัวมัน บัง ข้างๆเนี่ย แกเลี่ยนฮอทดอกจากหน่อยครับ เพื่อนว่า ขมๆพี่น้อง อ่า โอ้เผ็ด โอ้น้ำจิ้มสุดยอดพี่น้อง สุดยอดเผ็ด คุยเอาเลย โอ้ สุดยอด เผ็ด โอ้สุดยอดเผ็ด อิ่มพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปกินกั้งเขียวแช่น้ำปลาขอนำเสนอเพียงเท่านี้ตั้งในกับฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับเด้อพอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ